ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำเสนอ เหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อวัดเขาตะเครารุ่นแรก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด หลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครา เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ที่แวะเวียนไปกราบสักการะมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วัตถุมงคลที่สร้างในแต่ละรุ่น ก็ล้วนเป็นที่นิยมและแสวงหา ด้วยพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์แก่ผู้บูชาจนเป็นที่กล่าวขาน และในคลิปนี้ตำนานพระเครื่องยอดนิยม จึงได้นำเรื่องราวของเหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อวัดเขาตะเครารุ่นแรก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด มาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ ให้แฟนๆพระเครื่องได้รับชม แต่ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับหลวงพ่อวัดเขาตะเคราหรือหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าหลวงปู่ทอง พระประธานในพระอุโบสถ วัดเขาตะเคราจังหวัดเพชรบุรี เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และมีชื่อเสียงเป็นที่เคารพสักการะมาช้านาน หลวงพ่อวัดเขาตะเคราเป็นพระพุทธรูปนั่ง ปางมารวิชัย สมาธิราบ สูง ยี่สิบเก้า นิ้ว หน้าตักกว้าง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว องค์พระพุทธรูปปิดทองหนามาก จนทำให้ไม่เห็นองค์พระเดิม ในว่าพระพุทธรูปองค์จริง เป็นทองคำหรือสำริด เป็นหนึ่งในตำนานห้าพระพุทธรูปลอยน้ำที่เล่าขานกันสืบมา วัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดเขาตะเคราล้วนเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง ด้วยทรงพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ต่างๆ เป็นที่ปรากฏ วัตถุมงคลของวัดเขาตะเครามีการสร้างกันมาตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ซึ่งเป็นที่นิยมของพุทธศาสนิกชนอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหรียญหลวงพ่อวัดเขาตะเคราปี สองพันสี่ร ร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเหรียญปั๊มที่สร้างขึ้นเป็นรุ่นแรก เหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั้น ไม่ได้ออกที่วัดเขาตะเครา แต่ออกที่วัดต้นสน โดยสร้างในสมัยที่หลวงพ่อจีนเป็นเจ้าอาวาส เหรียญนี้มีความโดดเด่น อยู่ที่การจัดพิธีสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ และมีการอัญเชิญหลวงพ่อวัดเขาตะเครา ไปตามวัดวาอารามต่างๆ เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้กราบสักการะอย่างใกล้ชิด เหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อวัดเขาตะเครารุ่นแรก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นับเป็นเหรียญรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุด เหรียญปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อวัดเขาตะเครารุ่นแรก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เท่าที่พบ น่าจะสร้างเป็นเนื้อเงิน และเนื้อทองแดง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงเสมา หูในตัว พิมพ์ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อวัดเขาตะเครา ประทับนั่ง แสดงปางมารวิชัย บนบัลลังก์บัวคว่ำบัวหงาย มีซุ้มเรือนแก้วครอบองค์พระ บนสุดจารึกอักษรไทยว่า หลวงพ่อวัดเขา ด้านล่างใต้บัลลังก์เป็นปีที่สร้าง พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พิมพ์ด้านหลังพื้นเรียบจารึกอักขระความห้าแถวอ่านว่า อุนะโม พุทธายะ อสังวิสุ โลปุสะภุกะ สำหรับแนวทางการพิจารณา เหรียญหลวงพ่อวัดเขาตะเครา ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด มีหลักการพิจารณาเอกลักษณ์แม่พิมพ์ในเบื้องต้น มีจุดสังเกตสำคัญดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง พระเนตรเป็นแบบชั้นเดียวมองต่ำ ส่วนพระขนง หรือคิ้ว เป็นปีกกาปลายงอนขึ้น สอง พระหัตถ์ซ้าย มีลักษณะเป็นแบบก้ามปู ปรากฏรอยแกะพาดขึ้น สาม ตรงตัวสอศาลาของคำว่าพศ ปลายหางจะเชื่อมติดกับฐานบัว สี่ เม็ดไข่ปลา แก่ชิดติดกับกลีบดอกบัวด้านขวาล่างขององค์พระ วัตถุมงคลทุกรุ่นทุกประเภท ของหลวงพ่อวัดเขาตะเครา ที่มีการจัดสร้าง ยังคงได้รับความนิยมสะสม ด้วยพุทธคุณปรากฏในทุกรุ่นทุกแบบ เป็นที่ปรากฏ ประจักษ์เช่นเดียวกับความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อวัดเขาตะเครา ผู้ใดตกทุกข์มาบนบานศาลกล่าว ก็จะได้ตามความประสงค์